มื้อนี้ก็มีเมนูง่ายๆ มาเฮ็ดสู่กินเนาะพี่น้อง เมนูบ้านเฮานี่แหละ เมนูไข่นะคะ ไข่ก็ไข่ไก่บ้านเฮานี่แหละ ต้มให้สุก แล้วเฮาก็เอามาปอกเนาะ ปอก ใส่ครก ใส่อันเครื่องปรุงเฮาลงไปเนาะ นี่ ปอกไข่ ปอกไข่ ถ้าไข่ใหม่มันก็สิปอกยากเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นไข่เก่ามันก็สิปอกง่าย อันนี้ก็เป็นไข่กึ่งๆ กลางๆ ระหว่างใหม่กับเก่า ซื้อมาแล้วได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ ปอกก็ปอกง่ายอยู่พี่น้อง ต้มสุกแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นเนาะ มาปอก เฮ็ดเมนูแบบง่ายๆ ตามประสาบ้านเฮาเนาะ แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง เมนูบ้านๆ แบบนี้ก็ได้ นี่ หน่วยสุดท้ายปอกแล้ว บางอันปอกกะสุกเคิ่งบ่สุกเคิ่งก็มีเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเมนูลาบ ลาบไข่ เฮาก็ใส่เครื่องลาบไปเนาะ เครื่องลาบ เครื่องก้อยเฮานี่ละ ลาบหรือว่าก้อยก็อันเดียวกันเนาะ ก็สิมีหอมแดง ต้นหอม บักพริกเนาะ ข้าวคั่วเนาะ เฮาก็เทลงใส่นำกันไปเลยนั่น คันแรกก่อนเฮาสิเทลง เฮาก็ต้องมาโขลกไข่หรือว่าตำไข่ให้มันสุก เอ้ย ตำไข่ให้มันแหลกๆ ให้มันละเอียดก่อนเนาะ แล้วเฮาจั่งเอาเครื่องปรุงมาลงเนาะ ตำให้มันได้ที่แล้ว เครื่องปรุงก็มา ใส่ไปเลยเครื่องปรุงเฮา ปรุงได้ตามใจชอบ ผู้ใดอยากมักรสใด เน้นรสใดก็เอารสนั้นไปเนาะพี่น้อง หลังจากใส่ไปแล้ว เฮาก็ตำๆ โขลกๆ ไป คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะ หน้าตามันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง มันก็สิเป็นเนืดๆ แหน่จักหน่อยอยู่ดอก เพราะว่าไข่เนาะ โขลกพอแต่เข้ากันแล้ว เฮาก็เอาผักลง เอาผักลงก็โขลกโขลกไปสักระยะหนึ่ง เมนูนี้เด็ดเด้อค่ะ แซ่บ เพิ่งเริ่มเฮ็ดครั้งแรกเมนูนี้ เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดอยู่ในคลิปเนาะ ก็เลยลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง ก็สิแซ่บคือกันล่ะเนาะ เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน้าตามันเด้อ นี่ ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะเนาะ นี่ จัดใส่จานเลยเฮา จัดใส่จาน อาหารบ้านๆ เฮาเนาะ มีอิหยังเฮาก็เอามาประยุกต์ใช้ เอามาประยุกต์เฮ็ด ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อ แซ่บคือกัน เมนูบ้านๆ เฮานี่ นี่ ตักใส่ โอ้ ไข่บ่กี่ฟองก็ได้เกือบเต็มจานเลยพี่น้อง กินได้เบิดเฮือนพุ้นเด้อนี่ กินได้เบิดเฮือน นี่หน้าตาออกมาก็สิแบบนี้ ผู้ใดมักผักมาประดับตกแต่งก็เอามาประดับตกแต่งได้เนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นลาบเป็นก้อย ลาบหรือก้อยไข่ ไข่ต้ม